ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดโอ้โหได้แล้วได้แล้ว นี่ครับปลาสลิดปลาสลิด สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งยูทูบเบอร์นะครับพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศแบบวิถีชีวิต ชนบทนะครับ ก็จะพาคุณผู้ชมมาชมการหาปลา ด้วยการใช้เครื่อง ชักน้ำนะครับ ชักน้ำสูบน้ำจาก ร่องคู นะครับเมื่อน้ำแห้งแล้วก็จะได้จับปลานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นวิถีชีวิตของชนบทนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับจะพาไปดูการจับปลาในร่องคูหลังจากที่ชักน้ำกำลังจะแห้งนะครับปลาก็จะต้องหนีชีวิต เพื่อเอาชีวิตรอด นะครับคุณผู้ชมครับตามผมมาดูตามผมมาดูช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากไม่เด็กๆนะครับคิดว่าไล่คน ที่อยู่บ้านนอก เมื่อมีการหน้าปลาวิดน้องชักน้อง ก็จับปลาบางคนก็ไปลักลุ่มวิ่งเผือนบางคนก็ไปจับนอน่องเผือนปลามันจะฟัง นะครับ มันจะฟังในดินแต่พวกที่จับนอก็ไปกวาดนอ นะครับไล่คนก็เคยวิดโลกครัก หลักลุ่มเวงเผือนนั่นคือคนชนบทนะครับคิดว่าพี่น้องเจ้าอำเภอหัวไทรที่อยู่กรุงเทพมหานคร น่าจะเข้าใจดีในวิถีชีวิต ไม่ก็หมอยช่อยลูกโนด วิดโลกครักหลักลุ่มเวงเผือนนั่นคือคนตายบ้านเรา รับประกันการันตีว่าถนัดถนัดมากทีเดียวครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ส้ม <coughs> ก็ถึงเวลากินแล้วครับคุณผู้ชมครับ แกงส้มปลาช่อนนี่ถ้วยเบอร์เริ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่แกงส้มปลาช่อนนะครับ กับลูกมะขาม แกงส้มปลาช่อนกับมะขามนะครับเดี๋ยวจะลองทานดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะลองทานดูนะครับนี่ อืม อร่อยครับ เปรี้ยว ออกเปรี้ยวรสมะขามรสชาติกลมกล่อม
เดินไปเลยลูกบ้านมายุ่งไป
นะครับคุณผู้ชมครับ อร่อยมาก ต้องขอบคุณ เชฟกระทะเหล็กนะครับ อีกหน่อยก็จะส่งไปประกวดในการทำอาหารนี่ อืม อร่อยครับ นี่ครับเมนูวันนี้นะครับมีทอดปลาเค็ม ก็ ทอดปลาเค็มแล้วก็ต้มไก่ ต้มไก่ต้มไก่กับตะไคร้ใส่ อ่าใส่ใส่ขมิ้นนะครับแล้วก็นี่แกงส้มครับคุณสุวรรณครับ
เจริญพรโยม
โอ้วิทย์ลูกคลักหลักลุ่มวิ่งเผือนเนื่อยไม้ฉักเอง <laughs> คุณสุวรรณทำเองวันนี้ครับแม่ชอยไม่ต้องมารำ
เชื่อไม่ต้องมาจิ้มไม่ช่วยไม่ต้องมาร่ำ
เชลไม่ต้องมาชิม ข้าพเจ้าทำเองก็ได้นี่ครับคุณผู้ชมครับ
สโลแกนของผมมัน
นี่กับข้าวเยอะแยะเลยนี่แกงส้มนะครับเมื่อกี้แกงส้มนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมาก การถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับ บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ นะครับผู้ประกอบการร้านขจรเกียรติฟาร์มนะครับ